เรื่องนี้นั้นถูกถ่ายทอดมาจากเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งของผมเองที่ชื่อว่าสัมพันธ์ พันก็ได้บอกเล่าเรื่องราวของมันกับคนรักหลังจากที่ได้เรียนจบปวส.แล้ว ตัดสินใจที่จะไม่เรียนต่อทำงานเป็นช่างซ่อมรถอยู่ที่อู่เรียนบัญชีแต่ไปเป็นช่างได้ยังไงอันนี้ก็ไม่รู้ได้ ลูกค้านั้นมีมากมายหลายหน้าหลายตา ด้วยความที่หน้าตาดีกับลีลากวนๆปากหวาน สาวคนไหนน่ารักมาซ่อมรถมันก็แซวไปเรื่อยจนวันหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าดาวเอารถเข้ามาซ่อม พันรู้สึกถูกชะตามาก เรียกได้ว่ารักแรกพบเลยก็ว่าได้มันเข้าไปถามอาการของรถแล้วก็พูดแซวนิดหน่อย สาวเจ้าก็ยิ้มคุยดีด้วยมันเป็นคนตรงๆเลยถามไปเลยว่ามีแฟนแล้วหรือยังผมชอบคุณนะ เธอนั้นตกใจเล็กน้อยแต่ก็บอกว่ายังไม่มีแฟนเลย พันดีใจบอกว่าคบกันไหมเธอพยักหน้าให้แล้วก็ยิ้มจากวันนั้นมาทั้งสองก็เลยได้เป็นแฟนกัน ภายในระยะเวลาไม่นาน พันก็ได้เลื่อนขึ้นมาเป็นหัวหน้าช่างซ่อมรถในอู่นั้นเนื่องจากฝีมือที่ดีและก็ขยันถูกใจเฮียเจ้าของ ส่วนดาวก็มาหาทุกวัน ทั้งสองคนก็ได้ไปมาหาสู่ที่บ้านของทั้งคู่เสมอ พันนั้นก็เริ่มมีงานหนักมากขึ้นคงเป็นเพราะว่าได้เลื่อนตำแหน่งมาเป็นหัวหน้าจึงทำให้เขานั้นไม่มีเวลาให้กับดาว เวลาที่ดาวมาหาก็บอกเพียงว่าให้นั่งรอก่อน จนหลายครั้งดาวนั้นน้อยใจกลับไปก่อนเลย แต่สิ่งที่พันสังเกตเห็นก็คือร่างกายของดาวนั้นซูบผอมลงไปมาก หรือว่าเธอจะคิดมากที่มันไม่มีเวลาให้ แต่เอาเถอะสิ่งที่ทำอยู่ดาวคงรู้ว่ามันกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อที่จะไปขอเธอแต่งงาน จะได้เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ข่าวดีต่อมาก็คือเฮียเจ้าของอู่มาบอกว่าจะวางมือแล้วจะยกอู่นี้ให้กับพันเป็นเจ้าของ นั่นก็ยิ่งทำให้พันนั้นบ้างานมากยิ่งขึ้นไปอีก ทำงานหนักแบบว่าหามรุ่งหามค่ำเลยทีเดียวแต่ก็ยังไม่ลืมที่จะโทรไปหาดาวอยู่เสมอ น้ำเสียงของเธอนั้นก็เศร้าซึมไม่สดใสเหมือนเดิมพันเลยตัดสินใจว่าคืนนี้จะขับรถพาเธอไปกินข้าวนอกบ้านกัน เธอดีใจมากบอกว่าให้รีบมา หลังจากที่วางสายไปไม่นานก็มีลูกค้าประจำเอารถเข้ามาซ่อม คิดอยู่ว่าจะไปไหมที่นัดไว้แต่สุดท้ายมันก็ไป พาเธอไปกินข้าวร้านอาหารริมแม่น้ำบางปะกง ดาวยิ้มหวานอย่างมีความสุขพันเดินไปเข้าห้องน้ำแล้วก็มีข้อความเข้ามาที่เพจเจอร์ มันเปิดอ่านเสร็จแล้วก็เงยหน้ามามองที่ดาวสิ่งที่เห็นคือเธอไอจนตัวหอบ พันรีบเดินไปหาดาวพบว่ามีเลือดนั้นออกมาจากทางปากและก็จมูก พันห่วงเธอมากถามว่าเป็นอะไรทำไมไม่บอกดาวบอกว่าไม่สบายเฉยๆกลับไปพักผ่อนเดี๋ยวก็หายแล้ว พันจึงได้เช็คบิลแล้วก็พาเธอกลับ ในระหว่างทางเธอก็ขอร้องว่าให้เขานั้นมาหาหน่อยได้ไหมเหมือนกับตอนที่เริ่มคบกัน อย่าทำงานหักโหมเธอเป็นห่วงพันก็บอกว่างานผมเยอะมากทั้งรถทั้งลูกน้อง ดาวก็ได้แต่ร้องไห้ แล้วจู่ๆไม่รู้ว่าอะไรเข้าสิงใจของพันมันรู้สึกว่ารำคาญเธอไล่ลงจากรถในตอนนั้นเลยตอนนั้นก็เวลาเที่ยงคืนกว่าๆแล้วก็ขับรถจากเธอไป ปล่อยเธอนั้นยืนร้องไห้ท่ามกลางความมืดอยู่อย่างนั้นไม่ถึง10 นาทีมันก็ขับรถย้อนกลับมารับเธอ ดาวก็ได้ขึ้นรถแต่ไม่มองไม่มีคำพูดออกมาแม้แต่คำเดียว หลังจากวันนั้นพันก็ได้ทำงานหนักขึ้นจนมีเงินเก็บมากเพียงพอ พอที่จะคิดว่าจะไปสู่ขอดาวแต่งงานได้แล้ว มันบอกกับผมว่ามีอยู่ประมาณ 300,000 และก็ทองอีก10 บาทถ้า15 ปีที่แล้วคือมันเยอะมากๆวันที่จะไปขอ ก็เจอเพียงแต่เดือนน้องสาวของดาวที่อยู่ที่บ้านจังหวะเดียวกันกับที่พ่อแม่ของดาวนั้นกลับมา ท่านถามว่ามาหาดาวเหรอพัน มันก็พยักหน้าเดือนร้องไห้แล้วก็ถามว่าพี่พันไม่รู้สินะเพราะว่าพี่ดาวนั้นสั่งว่าไม่ให้บอกพี่ พันรู้สึกเสียใจแล้วก็ถามว่าดาวนั้นเป็นอะไรตอนนี้อยู่ที่ไหนจะไปหาแม่เลยบอกว่าดาวนั้นเป็นเนื้องอกในสมองตอนนี้กำลังจะสูญเสียความทรงจำแล้วมันส่งผลมาทำให้ประสาทตาของเธอนั้นบอดมองอะไรแทบไม่เห็นแล้ว ตอนนี้อยู่ที่บ้านอาของเธอที่จันทบุรีบ้านริมชายหาดซึ่งก็เป็นที่เธอนั้นชอบมาก พันนั่งลงกอดเข่าก้มหน้าร้องไห้ เวลาที่เขาคิดว่าสร้างตัวมันคือเวลาที่ดาวนั้นมีแต่ความเศร้าหมองอยู่ในใจความทรงจำที่เหลือของเธอจะยังมีเขาหลงเหลืออยู่บ้างไหม มันถามแม่ว่าผมจะไปหาดาวพาผมไปหน่อยได้ไหม แม่กับเดือนจึงอาสาแล้วก็บอกว่าพรุ่งนี้เช้าจะพาไป พันนั้นร้องไห้ทั้งคืนอยากเอาเงินมากมายที่มีซื้อเวลาคืนกลับมาแต่มันคงทำไม่ได้ รุ่งเช้าก็ได้ออกเดินทางไปที่บ้านของอา ไปถึงที่นั่นก็เกือบบ่ายสองแล้วทันทีที่อาเห็นหน้าพัน พูดว่าคนนี้เองที่ดาวเอารูปถือไว้ในมืออยู่ตลอดเวลา แม้เธอจะมองไม่เห็นแต่ภาพของพันนั้นยังคงอยู่ในหัวใจของเธอเสมอมานี่คงเป็นเพราะว่าความทรงจำสุดท้ายที่เธอนั้นอยากจะจำ พันน้ำตาคลอถามว่าตอนนี้ดาวอยู่ไหนอาชี้ไปที่ชายหาดที่มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งเหม่อมองทะเลอยู่ พันเดินเข้าไปหาด้วยน้ำตาที่คลอเบ้า เขาไม่พูดอะไรแต่ดาวได้ยินเสียงคนเดินมาก็เลยพูดขึ้นมาว่า อาคะ ดาวหิวข้าวแล้วค่ะพาไปกินหน่อย พันจับมือเธอเดินกลับมาที่บ้านอาถามว่าจะกินอะไรวันนี้ดาวบอกว่าอยากไปกินอาหารตามสั่งริมหาดอาบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปนะแต่ความจริงพันเป็นคนพาไป พอไปถึงที่ร้านดาวก็บอกว่าเอาเหมือนเดิมนะคะอา พันเดินไปสั่งแล้วก็กลับมานั่ง พอจานข้าวมาวางดาวก็ได้ตักเข้าปากแล้วก็ได้วางช้อนลงแล้วก็พูดขึ้นมาว่าอาดาวบอกแล้วว่าไม่กินข้าวผัดปู พันเอามือไปกุมมือของเธออีกมือหนึ่งก็เอามือไปจับที่ผมของเธอ ดาวนั้นน้ำตาร่วง แล้วก็พูดออกมาว่า พันใช่ไหม ผมขอโทษครับดาวผมขอโทษจริงๆเธอเอามือมาจับที่แขนจับหน้าจับตาของเขา พันจริงๆด้วยมีเวลาให้ดาวแล้วใช่ไหม มีแล้วครับดาวต่อไปนี้ทุกนาทีมันจะเป็นของคุณ ทั้งสองคนก็ได้กอดร้องไห้ด้วยความที่คิดถึง หลังจากวันนั้นพันก็ไปเซ้งอู่แล้วก็มาอยู่ดูแลดาวโชคร้ายถัดมาอีกเดือนหนึ่งดาวก็ได้สูญเสียความทรงจำอย่างถาวร เธอจำอะไรไม่ได้แต่ก็ยังคงยิ้มให้พันอยู่เสมอเดือนถัดมาเลือดออกในสมองเยอะมากเธอจากโลกนี้ไปอย่างสงบ พันก็ได้แต่เสียดาย เลยคิดว่าเวลายังไงก็เพียงพอแต่ถ้าไม่มีเวลาให้กัน เมื่อนั้นเวลาเท่าไหร่ก็ไม่เพียงพอมีคนรักมันไปหาบอกรักคิดถึงเป็นห่วงบอกฝันดีพูดไปเถอะครับมันดีต่อใจคนที่รักเราอย่ารอให้สายเกินไปจนไม่มีเวลาบอกกัน